วิเคราะห์บอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษ ประจำวันจันทร์ที่ 6 พฤษภาคม 2567 ระหว่างคู่คริสตัลพาเลซ vs แมนยูไนเต็ดที่สนามเซลเฮิร์สต์ปาร์คเวลา 2 นาฬิกา เรทราคาบอลคริสตัลพาเลซต่อ ปะปะ สถิติผลงานใน 5 นัดหลังสุดของทั้งสองทีม เริ่มโดยคริสตัลพาเลซชนะไป 3 เกมเสมอ 1 และแพ้ไป 1 เกม ส่วนแมนยูก็ชนะไปแค่ 1 เกมเสมอ 3 และแพ้ไปถึง 1 เกม และในเกมที่เคยพบกันทั้ง 5 เกมหลังสุดของทั้งสองทีมนำโดยคริสตัลพาเลซชนะไปได้ 1 เกมและเสมอ 1 เกมและแพ้ไปถึง 3 เกมส่วนทางด้านแมนยูก็ชนะไป 3 เกมเสมอ 1 และแพ้ไป 1 เกม
มาเช็คความพร้อมของเจ้าบ้านคริสตัลพาเลซในใหญ่รอยฮอดสันเองเกมนี้ จะได้ตัวจอร์แดนอายิวหายเจ็บกลับมาลงสนามได้อีกครั้ง โดยยังยึดแผนเดิมจากเกมล่าสุดเป็นหลักคือ 4-2-3-1 แนวรับวางโยอาคิมแอนเดอร์เซนกับมาร์คกูเอฮีคุมเช่นเดิมแดนกลางวางวิลฮิลกับเจฟเฟอร์สันเลอมาปั้นเกมคู่กัน โดยที่เอเบเรชีเอเซยังนำรุกสร้างสรรค์เกมโดยหน้าเป้าวางออดซอน เอดัวล่าตาคาย ส่วนทางฝั่งของทีมแมนยูไนเต็ดในใหญ่เอริกเทนฮากเองเกมนี้ปวดหัวหนักแน่นอน เพราะเจอปัญหาผู้เล่นบาดเจ็บเล่นงานหลายรายทั้งสกอต แม็กโตนิเมอองโตนี มักซิยาน จอนนี่ อีแวน ราฟาเอล วาราน และวิกเตอร์ ลินเดเลิฟ โดยจะส่งทางคาเซมิโร่กับแฮร์รี่ แม็กไกวคุมแผงหลังให้บรูโน่ เฟร์นันเดสนำรุกเช่นเดิมหน้าเป้าวางรัสมุด ฮอยลุน
ทัศนะเจ้าถิ่นคริสตัลพาเลซฟอร์มมาดีเลยช่วงนี้แม้ว่าจะเสมอมาในเกมล่าสุดแต่ก็น่าเอาชนะมา 3 เกมติดส่วนทีมเยือนแมนยูไนเต็ดฟอร์มยังค้างงอห่วยต่อเนื่องพวกเขาเอาชนะได้แค่เกมเดียวจาก 5 เกมหลังจากสถิติที่เจอกันมานั้นยังเป็นแมนยูไนเต็ดที่คมอยู่นิดหน่อยราคาบอลเปิดมาให้เจ้าถิ่นต่อปะปะมองแล้วก็ไม่ได้แพงอะไรมากเชื่อว่าเกมนี้เจ้าถิ่นบทเอาชนะได้แน่นอน ผลบอลที่คาดคริสตัลพาเลซชนะ 2-1 อัตราความมั่นใจ 8 เต็ม 10
ท่านใดที่ดูคลิปแล้วสนใจเข้ากลุ่มไลน์นำเล่นพาบวก VIP ดูรายละเอียดในคอมเมนต์ใต้คลิปได้เลย และในกลุ่มยังมีพรรคพวกแทงบอลกันเยอะแยะไม่มีเสียหน้าม้าเลยมีแต่คนเล่นด้วยกันให้ทีเด็ดกันแม่นๆ ในกลุ่มจัดบอลสดบอลสูงกันทุกวันมีสเต็ปมีเดี่ยวมีชุด 8 ตัวให้ตามกันทั้งวันครับ มาเลยครับเป็นครอบครัวเดียวกันแถมยังมีการสอนจับราคาน้ำให้เล่นกันทั้งวันสอนเทคนิคการแทงบอลต่อรองสูงแชร์ความรู้ดีๆกันทั้งวันรายละเอียดในคอมเมนต์ใต้คลิปเลยนะครับ